เอา มีฮอด มาเบิ่งบาด คุณพ่อค้าแม่ค้า มาฮอดลูก มาฮอดหลานบัดนี้
มาขายส้มปลาน้อยจ้า
ส้มปลาน้อย ส้มปลาโด
ปลาซิวก็มีจ้า
ปลาซิวขายในอ่านี่
ถุง 50 บาท
ถุงเดียว
เดี๋ยวถุงเดียว
ปลาหมู่นี่เด้
ถุงละ 100 จ้ะ ปลานิล
ส้มหยังนี่
ปลาตอง ปลาโด
ส้มปลาโด อันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้เคี่ยมบัวจ้ะ เคี่ยมบัว
บัว บัวหยังนี่
บัวหัว
อันนี้แม่นหยังนี่
ส้มปลาน้อย
จักบาทนี่
ถุงละ 20 สามถุง 50
ปลาซิวเหรอครับ กันสมราชเป็นเหรอครับ
โอ้ ปลาซิว
ส้มปลาซิว
ส้มปลาน้อยปลาซิวครับ
ครับ สามถุง 50 ครับ
อันนี้ส้มปลาซิว อันนี้แกงบัว นี่หยังก่อ หวานบัว
เคี่ยมบัว
เคี่ยมบัว
บัวเคี่ยม
อันนี้ส้มปลาโด
อันนี้ส้มปลาโด
ห่อละจักบาทอ่าน
สามห่อ 50 จ้ะ
ห่อละ 20
นี่แหละครับ ตลาดนัดเมืองเหล็กเฮา มีอาหารการอยู่การกินให้พี่ให้น้อง
ส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อย มาจากไสอ่ะ
มาจากสุวรรณภูมิค่ะ อำเภอสุวรรณภูมิ
เดี๋ยวปลามาจากไสนี่
มาจากสุวรรณเหรอจ้ะ
โอ้ ส้มปลาน้อย เอาจักอันนะ
สามอัน 50 เอาเดียว 20
เอาสามอันนี่แหละ ฝากพี่น้องนำกันเลย ดอก ก็ไปลอง ลองสักคน คันมันแซ่บ เดี๋ยวบัดรุ่นสิเอาอีก
รุ่นสิมาเอาอีก
ครับผม